สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการใช้คำสั่ง Mirror Feature นะครับ คำสั่ง Mirror Feature เป็นคำสั่งที่ใช้ในการจำลองหรือคัดลอกคำสั่ง Feature นะครับ ในลักษณะของการสะท้อนลักษณะการใช้งานเหมือนกับ Mirror Body จะแตกต่างกันสิ่งที่คัดลอกจะต้องเป็น Feature เช่นคำสั่ง Extrude Hole S-Bend แล้วก็ Box เป็นต้นนะครับ เราสามารถเลือกที่จะใช้คำสั่ง Mirror Feature ได้โดยการคลิกที่ Insert คลิกที่ Associative Copy และก็เลือกที่ Mirror Feature นะครับ หรืออีกตัวเลือกหนึ่งคือการคลิกที่ไอคอน Mirror Feature จากแถบคำสั่ง Feature Option Toolbar นะครับ เมื่อเราเลือกคลิกที่คำสั่ง Mirror Feature เราจะปรากฏหน้าต่างของคำสั่งตามรูปนะครับ มาดูในส่วนของ Feature นะครับ Select Feature คือการเลือก Feature ที่ต้องการจำลองนะครับ ต่อมาคือ Related Feature นะครับ ในกรอบในรูปนะครับ คือ Feature ต่างๆ ที่อยู่ในหน้าของโมเดลนะครับ ที่เราจะทำการ Copy นะครับ มาดูในส่วนของ Mirror Plane นะครับ คือการเลือก Plane ในการอ้างอิงนะครับ คือว่าอยากให้ Mirror ไปทางไหนนะครับ และนี่คือการอธิบายคำสั่ง Mirror Feature เบื้องต้นนะครับ กับผมขอจบการอธิบายการใช้คำสั่ง Mirror ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ